พรรควิชชั่นใหม่ เปิดทางสร้างฝัน เชื่อมไทยสู่โลกกว้างไกล เราจะทำจนเห็นผลเป็นมือที่รับผิดชอบกวาดล้างยาเสพติดให้เยาวชนได้หายห่วง กำนันผู้ใหญ่บ้านจะได้บำนาญคู่ควรผู้สูงอายุจะยิ้มได้ด้วยเงินเดือนแห่งศักดิ์ศรี ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มั่นคงและโปร่งใส ลงโทษคนผิดอย่างถึงที่สุดด้วยกฎหมายและความเป็นธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเราอยู่ที่ศูนย์ราชการนะคะกับเวทีดีเบต แต่ละพรรคการเมือง ซึ่งมานำเสนอนโยบายของพรรคการเมืองที่โดดเด่นของแต่ละพรรคการเมือง แต่ตอนนี้เราอยู่กับพรรควิชชั่นใหม่ ซึ่งมานำเสนอนโยบายที่โดดเด่น แล้วก็กินใจถูกใจประชาชนแน่นอน แล้วขณะนี้พวกเราอยู่กับผู้สมัครสสเขตนะคะ ซึ่งทุกท่านมีความตั้งใจที่มุ่งมั่นมากๆกับการลงศึกเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับทั้งหมดเลยนะคะว่าเขาชื่ออะไรแล้วสมัครอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้อริสาจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตของพรรคนะคะ แล้วก็ ทีมผู้สมัครในการสังกัดเขต แต่ละเขตในกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งวันนี้พรรค มาในนามพรรควิชชั่นใหม่ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักแล้วพูดคุยกับเขาในเรื่องของวิสัยทัศน์เป็นอย่างไรทันทีที่ได้เป็นผู้สมัครได้รับเลือกแล้ว เขาจะทำอะไรบ้างให้กับพื้นที่ของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังด้วยกันนะคะ ไปค่ะ
พรรควิชั่นใหม่นะครับมาแนะนำเสนอนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ พรรควิชั่นใหม่มองว่าปัญหาของชาติของประชาชน อยู่ที่โครงสร้างและกติกาของสังคม ที่ไม่เป็นธรรม จะเห็นได้ว่า ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากระบบการเงินที่ อาศัยดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเนี่ย เป็นระบบการเงินที่ เอาความเสี่ยงทั้งหมด เกือบทั้งหมดมาไว้ที่ลูกหนี้ เพราะฉะนั้นลูกหนี้ก็คือประชาชนประชาชนจึงไม่สามารถที่จะสร้างความเจริญเติบโตสร้างชีวิตของตนเองขึ้นมาได้ เนื่องจากส่วนหนึ่งของรายได้ นะครับ ต้องชำระดอกเบี้ยทั้งๆที่ธุรกิจหรือการประกอบอาชีพของเขานั้นยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ พรรควิชชั่นใหม่เสนอแนวคิดใหม่ เสนอให้เป็นทางเลือกของสังคมว่า การเงินไร้ดอกเบี้ย เพื่อนำทุนของประเทศของทุกคนประชาชนทุกคนร่วมมือกันเอาทุนนั้นเนี่ยกระจายสู่พี่น้องประชาชนด้วยกันเอง นะครับเพื่อให้โอกาสกับประชาชนทุกคน ที่เป็นหุ้นส่วนของประเทศไทย เรามองว่าประชาชนทุกคน คือทุนของประเทศ เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเขียนกติกาใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชน เข้าถึงทุนเพื่อปิดโอกาสการเป็นหนี้และเปิดโอกาสให้เกิดการสร้าง ชีวิตหรือตนเองขึ้นมาได้ นี่คือหลักการคิดของเราเราคิดเสมอว่า ประชาชนทุกคนคือทุนของประเทศ ประชาชนทุกคนคือหุ้นส่วนของประเทศทรัพยากรของประเทศ ประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงทรัพยากรและทุน โดยเสมอภาคกัน พรรควิชชั่นใหม่มองว่าสังคมนั้นประกอบด้วย ทรัพยากรคือประชาชนคนไทย เราต้องการให้ประชาชนคนไทยเป็นทรัพยากรเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีมูลค่าสูงสุดในระบบเศรษฐกิจและสังคม ของประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยเราเขียนกติกาใหม่ครับว่า กติกาใดก็ตามที่ปิดกั้น โอกาสของประชาชน หรือสกัดกั้น นะฮะ การที่จะเข้าถึงทุนหรือการสร้างชีวิตของเขาตามความสามารถ เราต้องแก้ไข รัฐบาลทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนและเขียนกติกาเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงทุนได้ โดยที่ไม่จำกัดอายุเพศ หรือ ชุมชนใดๆก็ตามทั่วประเทศเนี่ยสามารถใช้ความสามารถของประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่านะครับเข้าถึงทุนได้โดยมีมาตรฐานคืออบรม ทักษะความรู้และประสบการณ์ให้กับประชาชนในการประกอบอาชีพนะครับและเข้าถึงทุนได้แม้ว่าเขาจะมีอายุ เกิน 60 ปี ซึ่งสถาบันการเงิน ไม่ให้กู้แต่สถาบันการเงิน ที่ไร้ดอกเบี้ยไม่จำกัดอายุครับทุกคนสามารถที่จะสร้างชีวิตของตนเองได้ตลอดไปนี่คือระบบสังคมที่จะเกิดขึ้นคือเป็นสังคมที่ประชาชนร่วมสร้าง เป็นสังคมร่วมสร้างประเทศ ไปด้วยกัน นโยบายด้านความมั่นคงของประเทศ พรรควิชชั่นใหม่มองอย่างไร นะครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าความมั่นคงของประเทศ เกิดจากความมั่นคงของประชาชนครับ ถ้าเราทำให้ประชาชนมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมสติปัญญาความรู้และมีส่วนร่วมกันในการสร้างสังคม นั่นแหละคือความมั่นคงซึ่งเริ่มมาจากหนึ่งบุคคลขยายเป็นสองบุคคลเป็นครอบครัวเป็นสังคมเป็นชุมชนและในที่สุดเนี่ยเมื่อร่วมมือกันสร้างเศรษฐกิจ สร้างสังคมได้สร้างประเทศชาติได้นั่นแหละครับคือการสร้างความมั่นคงของประเทศอันแท้จริง
ค่ะเราก็ยืนอยู่กับผู้สมัครเขตนะคะเดี๋ยวต้องถามว่าอยู่เขตอะไรชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมบอลครับ นายภูริจิวัฒน์วชิระวณิชกิจครับ ผู้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 11 กรุงเทพมหานคร สายไหม ยกเว้นแขวงอเงินนะครับ หมายเลข 18 จากพรรควิชั่นใหม่ครับ
ค่ะ
ถ้าผมได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สิ่งที่ผมจะสามารถทำให้กับชาวสายไหมได้ อย่างดีที่สุด ก็คือ กองทุนสายไหม การเงินใหม่ไร้ดอกเบี้ยครับ ทุกท่านสามารถมากู้เงิน
อืม
อย่าเรียกว่าเป็นการกู้เนาะ
อ่า
มาเรียกว่ามา
ร่วม
ร่วมทุนกับ
ร่วมทุน
กองทุนสายไหม การเงินใหม่ไร้ดอกเบี้ยนะครับ
โอ้
โดยที่เรามาเป็น partner กันนะครับ ชาวบ้านหรือว่าประชาชนที่มีความรู้มีความถนัดในสิ่งที่ตัวเองทำแต่ไม่มีทุนนะครับ มาคุยกับกองทุนนะครับเราท่านรู้โน้ตฮาวเรามี fund เจริญเติบโตแล้วก็ โตไปพร้อมกันนะครับ ชาวสายไหมทุกท่านนะครับบอลครับภูริจิวัฒน์วชิรกิจหมายเลข 18 ครับผม ขอบคุณครับ
เขต
เขต 11 เขต 11 กรุงเทพมหานครครับ เขตสายไหม ยกเว้นแขวงอเงินครับผมหมายเลข 18 ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูผู้สมัครคนต่อไปนะคะว่าชื่ออะไรอยู่เขตอะไรคะ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้สมัครจากพรรควิชั่นใหม่นะครับ ชื่อเลิศชายสุจริตกุล ชื่อเล่น CK นะครับ เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเขต1ครับ เขต1บางรักพระนครดุสิตครับผม เบอร์ 13 นะครับ แล้วก็นโยบายของพรรคเราเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินไร้ดอกเบี้ยนะครับ การเงินไร้ดอกเบี้ยเนี่ย สิ่งที่ผมจะผลักดันในเรื่องนโยบายนี้นะครับ ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดยเท่าเทียมกัน ทุกคนเนี่ยต้นทุนในชีวิตไม่เท่ากันหรอกครับ แต่นโยบายพรรคเนี่ยจะทำให้คุณเข้าถึงกองทุนโดยใช้ระบบ ทุนมนุษย์ครับ ทุนมนุษย์คือถ้าคุณมีความสามารถ คุณมีความใส่ใจ คุณมีความหลงไหลในการกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยคุณมาคุยกับเรา เราจะมีแผนการทำงานให้คุณ และให้ทุนคุณ เพื่อเริ่มต้นชีวิตได้ครับผม เลิศชาย
เลือก
CK เบอร์ 13 ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมอีกสักท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้สมัครนะคะต้องถามว่าชื่ออะไรแล้วก็ลงเขตไหนคะ
ครับสวัสดีครับ ผมนันทวัฒน์กูลเกื้อสิประภัยครับผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร เขต 15 คันนายาวและเขตบึงกุ่มหมายเลข 13 ครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำให้กับชุมชนคันนายาวหรือว่าเขตของเรา คือยกเลิกหรือล้างหนี้ของ ชาวชุมชนคันนายาวและบึงกุ่มทุกคนครับ ชาวบึงกุ่มและเขตคันนายาวทุกคนที่เป็นหนี้มารวมอยู่ที่นันทวัฒน์เบอร์ 13 ทุกคนครับอย่าลืมวันที่ 8 มาร่วมกันล้างหนี้ไปด้วยกันกับพรรควิชชั่นใหม่ สวัสดีครับ
เราอยู่กับผู้สมัครในเขตอะไรเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองนะคะว่าถ้าเป็นผู้สมัครแล้วพื้นที่ของท่านต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐรุ่งเรืองหรือน้ำเต้านะครับ ผู้สมัครสมาชิกผู้แทนราษฎร เขต 3 บางคอแหลมยานนาวาเบอร์ 7 ครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอประชาชนหรือคนในพื้นที่ ผมอยากยกระดับนะฮะความเป็นอยู่ แล้วก็องค์ความรู้ให้กับพื้นที่ให้กับพี่น้อง ซึ่งอย่างที่บอกคนเราทุกคนต้องเท่าเทียมกันทำไมวันนี้ผมถึงยกตัวอย่างการเงินไร้ดอกเบี้ยเข้ามาพร้อมกับองค์ความรู้ เพราะว่าทุกวันนี้สังคมเราไม่มีการสนับสนุนหรือการปิดโอกาส แต่มาถึงพรรคแล้วครับวันนี้เราอยากให้โอกาสกับทุกคนและประชาชนทุกคนเพื่อยกระดับนะครับ ความเป็นอยู่แล้วก็องค์ความรู้เข้าไป โดยที่ว่าผมคิดว่าอยากให้บางคอแหลมยานนาวาเป็นเขตโมเดลที่ผมจะสร้างขึ้นมาก่อนที่ผมจะเข้าไปบริหารประเทศ วันนี้ครับผมขอคะแนนจากพี่น้องบางคอแหลมยานนาวานะครับ เบอร์ 7 นะครับ อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจ 1 คะแนนเสียง สามารถทำให้ผมพัฒนาเขตบ้านตัวเองได้ ผมเกิดที่นี่โตที่นี่และใช้ชีวิตที่นี่เบอร์ 7 ครับ น้ำเต้าครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราอยู่กับผู้สมัครในเขตอะไรคะ
ครับ สวัสดีครับผมนายเจษฎาแย้มสวยนะครับ เบอร์ 16 นะครับผมพรรควิชชั่นใหม่นะครับ ผมเขตที่ 31 ตลิ่งชันทวีวัฒนานะครับ ถ้าผมได้เข้าในสภา ผมจะทำเรื่องเศรษฐกิจ ให้มั่นคง และจะปลดหนี้ให้ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เบอร์ 16 เบอร์ 16 ตลิ่งชันครับผม
อยู่เขตอะไรแนะนำตัวเลยค่ะ
ผมกิติศักดิ์มูลทรัพย์นะครับหรือว่าบางตานะครับอยู่เขต 17 เบอร์ 3 นะครับเอานโยบายของพรรควิชั่นใหม่เลยนะครับเงินไร้ดอกเบี้ยนะครับทุกอย่างจะแก้ไขได้หมดนะฮะแม้กระทั่งแม่ค้าตลาดนะครับถึงปลาตัวใหญ่นะครับผู้ธุรกิจใหญ่ๆก็สามารถเข้าไปช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับยังไงก็ฝากเบอร์ 3 เขต 17 หนองจอกคลองสามวาไว้ด้วยนะครับผมบางตาครับผม
ท่านต่อไปนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวราทิตโกจีนนะครับ ชื่อเล่นชื่อหนึ่งฮะอยู่เขต 22 สวนหลวง หนองบอนนะครับ พรรคของเรามีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ ปิดแก้ปัญหาหนี้เปิดโอกาสให้ได้สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโครงการนโยบาย การเงินและดอกเบี้ยของพรรคเรา มั่นใจว่าทำได้จริงและช่วยพี่น้องประชาชนได้แน่ๆครับ
ค่ะเขตอะไรนะคะ
เขต 22 ครับ เบอร์ 14 ครับ
เขตที่ลง
เขตสวนหลวงครับ
สวนหลวงนะคะนี่แหละค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาอยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะรู้สึกว่าจะอยู่มาลงเขตบึงกลุ่มชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์วุฒิพงศ์เตชากิจ อยู่เขตบึงกลุ่มเบอร์ 16 เขต 13
ค่ะถ้าได้เป็นสสเราจะทำอะไรคะ
เอาด้วยเขตของผมมีปัญหาเรื่องตลาด ที่มีดอกเบี้ย เงินกู้ กันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมเป็น ผู้แทนตรงนั้นและเข้าไปแก้ตรงนี้ด้วยนโยบายเศรษฐกิจ
การ
การเงินไร้ดอกเบี้ย ของพรรควิชชั่นใหม่เบอร์ 24 ครับ อย่าลืม เบอร์ 16 เขตบึงกลุ่ม
ในพรรควิชั่นใหม่เนี่ยมีคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะเราไปลองฟังวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่กันในพรรควิชั่นใหม่ว่าเขามีวิสัยทัศน์อย่างไรนะคะชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวสินทร์ ณ ตารังสีครับ ชื่อเล่นชื่อโต้งนะครับผมพื้นที่ลงสมัครพื้นที่ 5 นะครับห้วยขวางวังทองหลางครับผมเลขนะครับผมเลข 16 นะครับ ด้วยส่วนตัวของผมครับมีความรู้สึกว่าทุกๆวันนี้ครับการที่เราจะเริ่มอย่างหนึ่งอ่ะมันเริ่มยากมาก เรารู้สึกว่าทำไมทุกอย่างต้องติดที่ดอกเบี้ย วันนี้ครับผมรู้สึกว่าผมอยากพัฒนาในเขตพื้นที่ผม รบกวนครับ1คะแนนเสียงครับช่วยผมได้เยอะเลย เบอร์ 16 ครับ เขตห้วยขวางนะครับผม
ค่ะเขตห้วยขวางนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราได้ไปพูดคุยเปิดโอกาสให้แต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นสสเขตปาร์ตี้ลิสต์สสเขตในโซนของกรุงเทพแล้วแม้แต่แคนดิเดตของพรรควิชั่นใหม่ก็ได้ทราบถึงแนวทางของ นโยบายที่น่าสนใจ ที่สำคัญโดดเด่นก็คือนโยบายการเงินไร้ดอกเบี้ยซึ่งแต่ละท่านแต่ละคนก็นำนโยบายนี้ไปส่งเสริมแล้วก็แนะนำให้กับพี่น้องในเขตของเขานะคะซึ่งบรรยากาศเหล่านี้ค่ะต่อจากนี้ไปนะคะท่านผู้ชมต้องติดตามเลยนะคะเพราะเราจะลงไปแต่ละพื้นที่ไปรับเรื่องราวต่างๆที่ทุกคนพูดสะท้อนมาไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ประชาชนอยู่ที่ไหนเราจะเอาเรื่องราวนโยบายดีๆการเงินไร้ดอกเบี้ยไปเล่าสู่ให้กับพี่น้องฟังว่ามันมีช่องทางมันมีทางเลือกใหม่แล้วนะคะก็คือพรรควิชั่นใหม่นั่นเองนะคะซึ่งสโลแกนของเขาคือจะล้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชน จะได้หายจนแล้วก็เปลี่ยนหนี้ให้เป็นโอกาสด้วยนะคะต้องติดตามพวกเราได้นะคะเราจะไปในโซนของภาคอีสานเร็วๆนี้ต้องติดตามขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
พรรควิชชั่นใหม่ เปิดทางสร้างฝัน เชื่อมไทย สู่โลกกว้างไกล เราจะทำจนเห็นผลเป็นมือที่รับผิดชอบ กวาดล้างยาเสพติดให้เยาวชนได้หายห่วง กำนันผู้ใหญ่บ้านจะได้บำนาญคู่ควร ผู้สูงอายุจะยิ้มได้ ด้วยเงินเดือนแห่งศักดิ์ศรี ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มั่นคงและโปร่งใส ลงโทษคนผิดอย่างถึงที่สุดด้วยกฎหมายและความเป็นธรรม